ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับก็สำหรับในส่วนของบลจ. UOB นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นิดหนึ่งนะครับก็ สำหรับในส่วนของกองแรกนะครับวันนี้เรามาแนะนำนะครับกองทุนชื่อว่า UJSMRMF นะครับชื่อเต็มๆก็คือ United Japan Small and Mid Cap Fund RMF นะครับก็เป็นหนึ่งกองทุนที่ทุกท่านสามารถเอาไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นภาพณปัจจุบันเนี่ยธีมการลงทุนเนี่ยกำลังเข้าสู่โหมดนะครับของการ reopening นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศนะครับที่ น่าจับตามองนะครับแล้วก็กองทุน UJSMRMF เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นกองทุนที่บริหารโดยชาวญี่ปุ่นเป็น Fund Manager ญี่ปุ่นจริงๆนะครับบริหารโดย ซูมิโตโมมิตซุยนะครับ ไดวะนะครับAsset Management นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือระหว่าง UOBAM กับ ทางซูมิโตโมนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราต้องบอกว่าเราเห็นภาพนะครับที่ชัดเจนว่า valuation เนี่ยปรับลดลงมาเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับแล้วก็ earning yield เนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆปรับดีขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งเนี้ยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราคาดหวังว่า ตัว index ของญี่ปุ่นเนี่ยตลาดหุ้นญี่ปุ่นน่าจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้าไปดูนะครับในช่วงที่ผ่านมาเวลาเราบอกว่า ราคาหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยถูกนะครับอะไรที่เราเอามาใช้ในการดูนะครับสิ่งแรกเลยก็คืออย่างตัวดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงประมาณช่วงสิ้นเดือนพฤษภานะครับติดย่อตัวลงมาน้อยกว่าตลาดโลกนะครับอย่างเช่น ตัว Topix เนี่ยนะครับของดัชนีญี่ปุ่นเนี่ยย่อตัวลงมาเพียงแค่ประมาณ 4% นะครับ MSCI Japan Small Mid Cap เนี่ยย่อตัวลงมาประมาณสัก 4.4 นะครับในขณะที่หุ้นโลกนะครับซึ่งเราใช้ดัชนีชี้วัด MSCI ACWI นะครับ มาเป็นตัวดูเนี่ยก็จะเห็นว่าย่อตัวลงไปลึกนะครับถึงประมาณสัก 13% นะครับสิ่งนี้แหละนะครับเป็นตัวที่บ่งชี้ให้เราเห็นภาพได้ชัดว่าเอ้ยทำไมนะครับระดับราคาณปัจจุบันเนี่ยถึงเริ่มดูมีความน่าสนใจ ปัจจัยที่เรามองว่าเป็นตัว catalyst นะครับ ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นน่าจะฟื้นตัวได้ดีในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอันแรกเลยก็คือว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เริ่มกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้มันจะช่วยสนับสนุนต่อการบริโภคภายในประเทศญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีแล้วก็หุ้นนะครับที่เราลงทุนอยู่ในกองทุน UJSMRMF เนี่ยนะครับก็เป็นหุ้นนะครับที่มีการลงทุนในพวกบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพวกการบริโภคภายในประเทศด้วยเหมือนกัน2ก็คือเม็ดเงินลงทุนของภาครัฐนะครับต้องบอกว่ามีเม็ดเงินถึงประมาณ 1.2 ล้านล้านเยนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโทษครับ 1.2 ล้านล้านเหรียญนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเม็ดเงินที่ เยอะมากพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดเล่าไปในตอนต้นนะครับเรื่องระดับ valuation เนี่ยนะครับที่มีความน่าสนใจ3ปัจจัยนี้นะครับเรามองว่าการลงทุนในกองทุน UJSMRMF ในระยะยาวเนี่ยนะครับซึ่ง RMF เนี่ยต้องลงทุนไปจนถึงเกษียณ 55 ปีนะครับก็มองว่าเป็นจังหวะการลงทุนที่เข้าไปทยอยลงทุนสะสมนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับเรามาดูนิดนึงนะครับการเปิดประเทศของญี่ปุ่นในรอบนี้เนี่ยเขารับทั้งนักธุรกิจนักศึกษาแรงงานต่างชาติเนี่ยกลับเข้าประเทศทั้งหมดนะครับจากก่อนหน้านี้ที่อั้นกันมานานนะเพราะงั้นเนี่ยการบริโภคภายในประเทศนะเราเชื่อว่าน่าจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับเราเชื่อว่าการที่นักลงทุนเนี่ยค่อยๆทยอยเข้าไปสะสมนะครับผ่านทางกองทุนที่เป็น RMF เนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือนะครับการลงทุนที่ดีนะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมได้พูดไปแล้วแต่ขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงก็คือว่าการเม็ดเงินลงทุนนะครับที่เป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยนะครับที่บอกว่าประมาณ 1.2 ล้านล้านเหรียญเนี่ยนะครับมันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 20-25% ของ GDP เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเป็นเม็ดเงินมหาศาลจริงๆนะครับแล้วก็ เม็ดเงินลงทุนตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะไปสนับสนุนนะครับให้กับพวกธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดนะครับซึ่งหนึ่งในตัวหุ้นนะครับตัวอย่างนะครับที่เรามีลงทุนในกองทุนนี้เช่น West Holding นะครับหรืออย่างบริษัทอย่างเช่นพวก Soft Created นะครับแล้วก็ DTS นะครับหรือว่า SB Technology เนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของที่ภาครัฐสนับสนุนนะครับในเรื่องที่เกี่ยวพวกการพัฒนาด้านซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยนะครับEarning Yield Gap ซึ่งก็เป็นตัวบ่งบอกให้เห็นนะครับว่าระดับราคาณปัจจุบันของหุ้น Small Mid Cap ของญี่ปุ่นเราเห็นได้จากดัชนี MSCI Japan Small Mid Cap นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนที่เรียกว่าถูกมากๆถ้าเทียบกับใน index ตัวอื่นๆนะครับของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอย่าง NASDAQ S&P 500 นะครับหรือว่าตัวCSI นะครับหรือว่า Set Index ก็แล้วแต่นะครับก็จะเห็นว่าระดับราคาณปัจจุบันเนี่ยเป็นอยู่ในโซนที่แบบว่าน่าสนใจมากๆนะครับ การลงทุนของกองทุน UJSMRMF เนี่ยจะมีการกระจายตัวเพราะงั้นนักลงทุนก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเวลาเราใส่เงินเข้าไปลงทุนในกองทุนนี้เนี่ยนะครับมันจะมีความเสี่ยงสูงมากไปไหมนะครับผู้การลงทุนก็จะทำการบ้านให้ตรงนี้แล้วก็มีการกระจายตัวไปลงทุนทั้งในกลุ่ม Industrial กลุ่ม Consumer Discretionary กลุ่ม Healthcare กลุ่ม Communication Service และอีกหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งก็เราเชื่อมั่นว่าน่าจะได้ประโยชน์จาก นโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจการเปิดประเทศนะครับอย่างที่บอกไปนะครับการลงทุนในกองทุน RMF เนี่ยต้องบอกว่าเป็นลงทุนกันจนถึงเกษียณเลยเราถึงจะถอนเงินออกมาได้นะครับเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับตามเกณฑ์นะครับซึ่งเราก็จะเห็นจากภาพหน้านี้นะครับผมเอาผลตอบแทนย้อนหลัง10 ปีนะครับของกองทุนนี้มาให้ทุกท่านได้ดูนะเปรียบเทียบกับตัว MSCI นะครับ Japan Small Mid Cap ซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดนะครับเส้นขาวๆเนี่ยจะเป็นผลตอบแทนของกองทุนนะครับในช่วง10 ปีที่ผ่านมาสามารถบวกไปได้ถึงประมาณ 113% เปรียบเทียบกับดัชนีชี้วัดเนี่ยซึ่งบวกไปได้เพียงแค่ประมาณ 81% แสดงให้เห็นว่าอะไรนะแสดงให้เห็นว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาสามารถทำ stock selection หรือว่าการคัดกรองหุ้นการคัดเลือกหุ้นแล้วก็วาง asset allocation ได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผลตอบแทนที่ผมได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับว่าในอนาคตจะต้องได้อย่างนี้แต่อย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็นฝีไม้ลายมือของผู้จัดการกองทุนว่าเขาบริหารได้ดีอย่างไร อีกกองทุนหนึ่งที่วันนี้เอามาฝากกันนะครับก็คือชื่อว่ากองทุน United China Asia Innovation Fund SSF นะครับชื่อย่อเขาคือ UCI-SSF นะครับกองทุนนี้เป็นหนึ่งในกองทุนที่น่าจับตามองมากๆนะครับในส่วนของ ที่ เป็นการลงทุนในหุ้นจีน A share ใน mainland เป็นหลักนะครับกองทุนนี้บริหารโดย ทาง ผิงอัน Asset Management นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราได้ร่วมมือกับผิงอันซึ่งเขาเป็น local asset management firm นะครับซึ่งเป็นคนจีนจริงๆนะครับเขาสามารถจะสื่อสารนะครับกับผู้บริหารนะครับทาง CEO ของบริษัทที่ไปลงทุนได้โดยตรงเลยนะครับก็งบการเงินอะไรต่างๆที่เป็นภาษาจีนก็เข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วก็กองทุนนี้เน้นนะครับลงทุนในบริษัทที่ มีการนำนวัตกรรมต่างๆเนี่ยนะครับเข้ามา blend นะครับเอามาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการต่างๆนะครับ รวมถึงในกลุ่มที่เป็นพวก healthcare autonomous driving robot robotic อะไรต่างๆพวกนี้ก็มีการเข้าไปลงทุนด้วยแต่จะไม่ได้เน้นลงทุนในกลุ่มพวก e-commerce หรือบริษัทต่างๆที่ภาครัฐเนี่ยให้การเพ่งเล็งนะครับในเรื่องพวกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือว่า ในเรื่องของ regulatory risk เนี่ยก็จะมีระดับที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะผลกระทบก็จะน้อยลงหน่อยนะครับในส่วนของกองทุนนี้นะครับเรามองว่าในมุมของบลจ. UOB เนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์ของจีนเนี่ยนะครับในเรื่องของ zero covid policy เนี่ยเริ่ม อยู่ในโซนที่ กลับมาฟื้นตัวละนะครับเราเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับค่าเฉลี่ยในรอบ7วันนะครับด้านขวามือด้านล่างก็เห็นว่าอยู่เพียงแค่ระดับเลข2หลักเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าจีนเนี่ยเป็นอยู่ในโหมดของการฟื้นตัวที่ดีนะครับถามว่าเราดูจากอะไรอันแรกเลยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยคนนักลงทุนเนี่ยกังวลเรื่องของเงินเฟ้อระดับ CPI นะครับของจีนเนี่ยอยู่เพียงแค่ระดับประมาณ 2.1% นะครับถ้าเทียบกับ หลายๆประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปนะครับหรือแม้แต่ไทยเองนะครับก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยนะครับอยู่ในโซนที่ไม่ได้มีระดับเงินเฟ้อที่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างค่อนข้างรัดกุมแล้วก็ไม่ได้อัดฉีดนะครับเม็ดเงินลงทุนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจไปอย่างแบบเปลืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ ฐานรากของเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับเรื่องเงินเฟ้อก็ไม่ค่อยน่าห่วง2คือตัวเลขการส่งออกของจีนเนี่ยนะครับล่าสุด year on year เนี่ยนะครับที่ออกมาเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับบวกถึงประมาณ 16.9% ซึ่ง ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะบวกเพียงแค่ 8% นะครับซึ่งดีกว่าที่คาดการณ์ไปอีกเยอะนะครับแล้วก็จีนเป็นเหมือนกับผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาไม่ต้องไปพึ่งพาจากต่างชาติเยอะสักเท่าไหร่ก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับเรามองการฟื้นตัวนะครับของจีนเนี่ยคล้ายๆกับปี 2020 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เกิดโควิดขึ้นใหม่ๆนะครับแล้วเราก็เชื่อว่ามีลักษณะของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยนักลงทุนท่านไหนที่กล้าที่จะไปลงทุนนะครับอย่างในช่วงที่ผ่านมาปี 2020 ที่ตลาดจีนลงลึกนะครับก็เชื่อว่าก็น่าจะสามารถสร้างผลกำไรได้ดีนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็มองลักษณะที่คล้ายๆกันไปนะครับ เม็ดเงินที่กระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับในรอบนี้นะครับก็เป็นเม็ดเงินประมาณ3ล้านล้านหยวนนะครับก็ประมาณ15ล้านล้านบาทนะครับก็เป็นคิดเป็นสัดส่วน GDP ของจีนเนี่ยประมาณ 3% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็นโยบายการดำเนินเศรษฐกิจของจีนเนี่ยทั้งการเงินและการคลังยังเหลือกระสุนอยู่เยอะนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับอเมริกากับยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งมีลักษณะที่เป็น divergent กันเลยก็คือสวนทางกันนะครับเพราะงั้นจีนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองนะครับ valuation อยู่ในระดับที่ถูกมากเทรดลงมาต่ำกว่าระดับ -1 standard deviation นะครับแล้วการที่เรา add allocation เข้าไปในหุ้นจีนเนี่ยนะครับมันช่วยในการ diversify เพราะว่าอะไรเพราะว่า correlation นะครับของหุ้นจีนเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณ 55% เมื่อเทียบกับ index อื่นๆนะครับของโลกนะเพราะงั้นถ้าเรา add นะครับตัวหุ้นจีนเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงของพอร์ตได้ดีสุดท้ายครับขอฝากนิดนึงครับกองทุน UCI-SSF เนี่ยถามว่าผู้การลงทุนเนี่ย active ขนาดไหนลองดูด้านขวามือครับ ผู้การลงทุนเนี่ยมี turnover นะครับ ratio อยู่ที่ประมาณ 267% ซึ่งสูงมากๆนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในกองทุนที่มีการปรับเปลี่ยนพอร์ตนะครับอย่าง active นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในมีหุ้นหลายๆตัวที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกพลังงานสะอาดนะครับผู้ผลิตพลังงานแบตเตอรี่รถยนต์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็น leader ผู้นำนะครับในนวัตกรรมในด้านต่างๆนะครับในแต่ละธุรกิจนะครับก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ2กองทุนนะครับ UCI นะครับ SSF และ UJSMRMF นะครับ
ขอบคุณคุณชุณหวัตมากเลยนะคะที่มาแนะนำค่ะของทางบลจ. UOB เนี่ยจะแนะนำเป็น2กองนะคะก็คือ UCI-SSF ที่ลงทุนในกลุ่มหุ้นจีน A-share ค่ะที่ลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆนะคะแล้วก็อีกกองคือ UJSMRMF ก็ลงทุนในหุ้นในกลุ่มประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่น ใช่ครับญี่ปุ่นครับเป็นหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กค
ค่ะใช่ค่ะ แล้ว อ๋อค่ะอยากจะสอบถามว่าอย่างเศรษฐกิจจีนตอนนี้ค่ะ มันผ่านจุดต่ำสุดไปหรือยังอะคะในมุมมองคุณชุณหวัตนะคะ
ครับในมุมมองของบลจ. UOB นะครับเราเชื่อว่าก็น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราแนะนำให้ผู้ลงทุนเนี่ยทยอยการลงทุนเข้าไปเริ่มสะสมหุ้นจีนได้แล้วนะครับซึ่งการลงทุนในอย่างกองทุน UCI-SSF เนี่ยมันเป็นการลงทุนแบบระยะยาวนะครับคือ SSF เนี่ยอย่างน้อยต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า10ปีอยู่แล้วนะครับซึ่งการที่ราคาหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลดลงมาต่ำเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสการลงทุนที่ดีมากๆนะครับ
ค่ะแล้วอีกคำถามนึงนะคะแล้วเราคิดว่าเราควรลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตดีอะคะ
ครับจริงๆต้องขอแถมไปเลยแล้วนะครับทั้งกองทุน UCI นะครับ SSF แล้วก็ตัว UJSMRMF เนี่ยทั้ง2กองทุนนี้เนี่ยนะครับเราแนะนำว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยนะครับผู้ลงทุนเนี่ยอาจจะ cap exposure ไว้นะครับสัดส่วนการลงทุนก็ไม่น่าจะเกิน 15% ของพอร์ตครับผม
ก็ไม่เกิน 15% ของพอร์ตนะคะโอเคก็ค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณคุณชุณหวัตจากบลจ.
ใช่ครับ
UOB อีกรอบนะคะที่มาแนะนำกองทุนให้เราในวันนี้ค่ะ